ในที่สุดครับคุณผู้ชม ผมก็ได้มาแล้วครับ ดาบคู่ โอ้โหทำนานมาก แต่เคียวนี่ผมทำไม่ทันนะ แล้วก็อันนี้ครับเขาเพิ่มอันนี้เข้ามา โต๊ะครับครับของ แล้วดูแต่ละอันที่เขาเพิ่มเข้ามา โอ้โห ทำวันไหนจะเสร็จเนี่ย หาอันนี้ สี่สิบ อัน book หนังสือ backpack อีก ยี่สิบสี่ แล้วของอื่นอีกครับ เยอะมาก โอ้โห แล้วตอนนี้แอดมินเขากำลังจะอัปเดตแล้วเนี่ย ไหนมีอันใหม่มาไหม ดาบมีแค่ดาบใหญ่ โอ้ ไม่มีอันไหนมาเลย perk ล่ะ perk มี double damage ครับ แล้วก็ให้คูณสองมา คูณสองโอ้ ให้ประมาณสี่ชั่วโมงเลยนะ เฮ้ยสองชั่วโมงนี่นะไม่ใช่สี่ มีด่านใหม่มาไหมตอนนี้ ตอนนี้ยังไม่มีด่านใหม่ครับคุณผู้ชม นานมากกว่าจะได้แต่ละอัน เกมนี้ ตอนนี้ผมใส่วิ่งเร็วอยู่นะ เพราะว่ามันเคลียร์ด่านไวมาก แอดมินจะพูดอะไรอีกไหมอ่า แอดมินไม่น่าพูดแล้วมั้งครับน่าเดี๋ยวพาคุณผู้ชมไปดูว่าดาบคู่หน้าตายังไง skill เป็นยังไง อืม อันนี้คือผมใส่วิ่งเร็วมานะเลยวิ่งเร็วมาก อ่ะรวบมอนได้เหมือนเดิมไหมอ่ะ ตีไปครับ อืม โอ้ คือตีเร็วอยู่นะ ผมลืมบอกคุณผู้ชมไปว่าผมได้อันสุดท้ายของดาบมาความสามารถนั่นแหละ อุ้ยอุ้ยอุ้ยเจ็บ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 อ่ะเดี๋ยวดู skill แรกกันเลยนะครับคุณผู้ชม อ่าไปหนึ่งนะ มา ตรงๆหน่อยปึ๊บ อืมอู้ คือเคลียร์เร็วมากครับคุณผู้ชม อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวพามาดู skill สองครับ skill สองอุ้ยตัวระเบิด ปึ๊บ โอ้ skill สองมันการเรียกร่างเงาครับคุณผู้ชม โอ้เหมือนซองกินอูเลยทำไมร่างเงาผมติด bug อย่างนี้เนี่ย อ่ะแล้วก็ตัว C ครับตัว C อันต่อไป ฟึบ อือหือ โอ้เคลียร์ไวมาก โอ้ ตัว C นี่เหมือนเหมือนปืนเลยนะ แต่ว่าอันนี้ขยับได้เยอะกว่า แล้วก็กว้างกว่าครับ กว้างกับปืน เหมือนเป็นปืนอัปเกรดเลย มีดคู่ อ่ะครับฟึบตัว Z อือหือแรงมาก ตัวระเบิด โอ้ตัวระเบิด ไม่อยากอยู่ใกล้เลยตัวระเบิดเนี่ย โอ้ผ่านด่านไวมาก อ่ะ เดี๋ยวตัวท้ายเชฟ เอาร่างเงาตี โอ้โหร่างเงา โอ้โกงมากร่างเงา เดินต่อ โอ้ตัวระเบิดเยอะจังเลยด่านนี้ โอ้โอ้โอ้ เยอะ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  อ่ะกด Z ไป อืมอู้โอ้ยเคลียร์ดีมาก อ่ะ โอ้ อืม อืม เปิดประตูไป เปิดประตูไป โอ้ โอ้ เยอะ อ่ะ อืม โอ้ย อืม โอ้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 เยอะมาก เออ ร่างเงาร่างเงาร่างเงา เสร็จร่างเงาก่อน โอ้คือเล่นสบายมากครับดาบคู่ อืม เรียบร้อย เคลียร์ไวเสร็จจัดครับคุณผู้ชม ดาบคู่วันนี้ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวโอ้โอ้โอ้เดี๋ยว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 โอ้เดี๋ยวเดี๋ยวโอ้ใจเย็นอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งมาเบียด ขอไปก่อน อืม มาซอมบี้น่าจะมากันแล้ว อ่ะตรงนี้ทำ bug ได้อยู่ไหมครับ ดูสิ อ่าเหมือนจะไม่ได้แล้วนะ เพราะแต่เรายืนตรงนี้ได้อยู่ครับ ยืนแล้วตีไปเรื่อยๆนะ มาเปลี่ยนดาบหน่อยอุ๊บอืมเปลี่ยนดาบอืมแต่รู้สึกว่าดาบคู่จะตีเร็วกว่านะ อืมไม่ต้องขยับเลยครับอันนี้ อืมตีไป โอ้ยโอ้ยตัวระเบิดโดนตัวระเบิดโอ้โอ้โอ้ อืมกด skill บ้าง โอเคเรียบร้อยครับอ่าตัวบอลตีไม่ถึงนะตรงนี้ อ่ะเรียบร้อยครับตรงนี้ก็ยังเป็นจุด bug ที่ยังดีอยู่นะตรงนี้นะครับอืม อืมตีไป ตีไปเรื่อยๆอ่าบอสโผล่มาหรือยังยังไม่มาโหนี่คือตัวบอลเยอะมาก <laughs> ยืนแค่ตรงนี้ก็สบายแล้วครับด่านนี้อ่าบอสโผล่มาแล้วครับอ่ะกดเลยแล้วก็กด ulti มาดู ulti กัน อืมเป็นการเสกร่างเงาออกมา โอ้เท่มากทำ damage วงกว้างด้วย อืมเสกร่างเงาเพิ่มครับ อืม อุ๊บโอเค โอเค อืมเหลือบอสบอสยังไม่ตาย โอเคตีไปครับตีไปเรื่อย อืมโอ้ยโอ้ยตัวบอลโอเคบอสตายแล้วโอ้ มอนเยอะจังเลย โอ้เหมือนเขาจะปรับให้ตัวใหญ่ออกมาเร็วขึ้นด้วยนะ อ่ะดู ulti สักรอบ อืม ขอเสกร่างเงามาเพิ่มโอ้เราเสกได้สูงสุดคือสี่ตัวนะครับร่างเงา โอ้ตัวระเบิด อ่ะหมดแล้วครับซอมบี้ อืม double damage ออร่าสีฟ้าเท่มาก อ่ะเราเคลียร์ map นี้กี่นาทีมาดูกันโอ้ใช้เวลาเคลียร์ทั้งหมดโอ้เจ็ดนาทีโอ้แต่ได้ของ drop เยอะมากครับกระเป๋าโอ้เนี่ยมันให้ทีละหนึ่งอันน่ะแอดมินอัปเดตหรือยังแอดมินยังไม่อัปเดตน่าจะอัปเดตตอนประมาณห้าทุ่มครับไม่ก็ประมาณสี่ห้าทุ่มนะแถวๆนั้นโปรจี้มาครับอืมระดับ ศูนย์จุดห้าเปอร์เซ็นต์ นะไม่ใช่ หนึ่งจุดห้า เดี๋ยวผมรอสุ่มของกรรไกรเลยดีกว่าที่จะอัปเดตมาวันนี้นะครับคุณผู้ชมกรรไกรจะอยู่ระดับ mythical นะ เนี่ยหน้ากรรไกรหน้าตายังไงนี่เลยหน้าตาอย่างนี้เลยครับคุณผู้ชม เหมือนว่าจะมีกรงเล็บด้วยนะเนี่ยตรงนี้ นี่นี่อันนี้เป็นกรรไกรโอ้โหเท่มาก รอดูรอดูว่า skill จะหน้าตาเป็นยังไง ออร่าดาบนี่ผมได้ระดับ Legendary มานะของดาบคู่อ่ะผมขอสุ่มของสัตว์เลี้ยงอันแรกก่อนอีกานี่คือยังไม่ได้เลยได้ยากมากมาสุ่มไปครับ ได้แต่หมาได้แต่หมากับแมวอืม โอ้โหเกลือไม่เหลืออะไรแล้วครับอ่ะเดี๋ยวเราเลือกด่านเป็นท่อน้ำบ้างนะดูซิว่าดาบคู่จะผ่านไวไหมเราอยู่ในด่านท่อน้ำแล้วครับมาเดินไปเลยอันนี้ เล่นเหมือนเดิมอืมว่าแต่มันดูน้อยขึ้นไปครับมันดูน้อยลงนะซอมบี้ ปึ๊บอืมอืมแรงอยู่นะ แต่ว่าตีตัวพิเศษไม่ตายในทีเดียวครับอ่ะเหลือเชฟเหลือเชฟกับอะไรตัวพ่นพิษแล้วก็ตัวท้ายโอ้เหลือตัวระเบิดด้วย เพราะมันดูน้อยขึ้นจริงๆนะครับปกติมันเยอะกว่านี้ไหม หรือผมคิดไปเองโอ้เยอะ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 อืมเอาดาบไปก่อน อืม เรียบร้อย หมดยัง ยังไม่หมด เหลือเชฟใช่ไหม อ่า เชฟครับ เชฟที่ตัวปัญหามาก ไม่รู้ว่าเสียงฝนเข้าหรือเปล่านะครับคุณผู้ชม ตอนนี้บ้านผมฝนตก อืม ทางนี้ โอ้ยตัวระเบิด โอ้ยตัวพ่นพิษ โอ้หนูหนู เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเกือบเกือบเกือบโดนหนูเกาะหัว โอเค มอนก็ยังเดินตามเราอยู่นะ ปึ๊บ โอเคครับ โอ้ยระเบิด อืมโอ้ยยังไม่หมดยังไม่หมดเหลือเชฟเหลือเชฟ อันนี้เชฟ อันนี้ไป เรียบร้อยครับเชฟ มาใกล้ถึงด่านสุดท้ายละอีกนิดเดียวปึ๊บ อืม กระโดดไปฮึบ อืม วุบ อืมแรงมาก อืมดาบคู่ โอ้โห ชอบดาบคู่มากเลย ตีสะใจมากครับดาบคู่ นี่มีเพื่อนช่วยตีด้วย <laughs> เป็นร่างเงาเราเอง ตีไปครับตี อืมเรียบร้อยเชฟ อ่าด่านต่อไปครับนิดนึง โอ้โอ้หนูหนูโอ้เกือบโดนหนูเกาะ โอ้โอ้อือหืออือหือหนู อืม อืมครับแรงมาก เกมนี้ถ้าไม่ขยันเล่นนี่ไม่ได้จริงๆเนี่ย อันนี้ โอ้โห เคลียร์ไวสุดๆไปเลย มาเลยเชฟ อืม มานี่ มานี่ มานี่เพื่อน อืม เรียบร้อย อ่า ด่านสุดท้ายแล้วครับคุณผู้ชมปึ๊บ หลบหลบใกล้ถึงแล้ว โอ้ ถึงแล้วครับคุณผู้ชม โอเค ทีนี้เราซอมบี้โผล่มา อืม อืม หมดยัง โอ้ตัวระเบิดเยอะมาก ระเบิดทีนี้ผมน่าจะหายไปเลยเนี่ย เรียบร้อยครับ มาเปิดเครื่องปั่นไฟ อันนี้ต้องวิ่งวนนะ อันนี้ยืนเฉยๆไม่ได้ ไม่มีที่ยืน โอ้โห ที่ให้ยืนคือไม่มีเลยด่านนี้ มีด่านโรงเรียนที่เดียวครับ ที่ยืนได้นะ อันนี้ยืนไม่ได้ต้องเดินวนๆมอนเอา รอจนกว่าตัวใหญ่จะมา อืม แดดข้าง มาแดดไกลดีครับ แดดข้างเนี่ย อ่ะ ตัวใหญ่ผมแล้วครับ อ่ะกวนตีเลย อืม อืม เรียบร้อย โอ้โห โอ้โห เอฟ พี เอส ตก <laughs> ตัวใหญ่ ตายแล้วครับตัวใหญ่ อืม เสกร่างเงาเพิ่ม โอ้มีสี่ตัวนี่คือสบายมากเลยครับ อืม เสกร่างเงามาอีก สบายมากครับ การเคลียร์มอน โอเคครับ ผ่านแล้วด่านนี้ อืม เดินลงจมดินไปแล้วครับ <laughs> ยังไม่แก้เลยเนี่ยแอนิเมชันอันนี้ โอ้ ได้สามอย่างเลยครับ ได้เยอะมาก ได้เงินมาสี่หมื่นด้วยนะ เพราะว่ามีคูณสองตังค์ครับ โอ้ แต่ก็ต้องการอีกเยอะอยู่ดี หาแต่ละชิ้นยากมาก โอเคครับคุณผู้ชมก็เป็นไงกันบ้างครับ กับดาบคู่ โอ้โห คือฟาร์มสบายมากนะ ตีก็เร็ว ตีหมูได้ด้วย โอ้โห แล้วก็เสกเสกมอนมาเพิ่มได้อีกครับ เสกมอนมาช่วยเราตี แต่ว่ามันมันผมรู้สึกว่ามันทำนานไปนิดนึงนะ <laughs> ดาบอันนี้เล่นมาสองตานี่ก็ถือว่าชอบดาบคู่มากเลยครับ เล่นมาสองตานี่ผมว่าดาบคู่นี่ค่อนข้างโกงใช้ได้เลยครับ ก็สำหรับคลิปนี้นะครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ